สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนวันนี้หล่าพากินพาพี่น้องมากินส้มตำ กุ้งดองซีอิ๊วแล้วก็แซลมอนดองซีอิ๊วนะคะอีหล่านี่ดองไว้3คืนนะพี่น้องจ้าเมือง สีมันก็จะออกมาเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆแบบนี้นะคะฉ่ำหอมแซ่บนะคะมีผักเครื่องเคียงกับมีกระเทียมโทนดองน้ำผึ้งนะคะใบสลัดแล้วก็มีมะระจีนสดนะจ๊ะมาจ้ะมาแซ่บๆนำกันเด้อแต่ว่าก่อนที่เราจะไปแซ่บไปนัวเด้อค่ะพี่น้องจ๋าโปรนี้นะคะปังมากนะคะโปรนี้ไม่มีตกนะคะพี่น้องจ๋าผู้ใดสนใจนะคะอยากจะลองกินกระเทียมโทนดองน้ำผึ้งและน้ำปลาร้าอิหล่าพากินนะคะแพ็คคู่นี้160 บาทสำหรับท่านที่โอนเงินนะจ๊ะกระปุกใหญ่310 บาทสำหรับท่านที่โอนเงินนะคะผู้ใดสนใจก็ทักแชทมาหรือโทรมาเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนะจ๊ะ มา แม่ๆป้าๆพี่ๆน้องๆแซ่บนำกันจ้ะ เฮ้ยชื่นใจกินน้ำ ร่มเย็นดีจ้ะ แมงวันใหม่แล้ว กุ้งดองซีอิ๊ว หอม หวานเค็มนิดๆ ถ้าดองซีอิ๊วถ้าดองแล้วมันได้ทีนะเนื้อกุ้งมันจะกรอบมันจะเด้งด้วยพี่น้องเด้อมันจะบ่นิ่มนะคะ เวลากัดไปมันจะได้ความกรุบเข้าไปเลย แซ่บ แมงวันพี่น้อง คือจังซี่ค่อยแซ่บ เดี๋ยวเอาหางกุ้งหล่อแมงวันกันพี่น้อง มันค่อยบ่มากวน นี่ กุ้ง กระเทียมโทนเส้นบักหุ่งน้ำปลาแดกไปพร้อมๆกันจ้ะ แซลมอนจ้ะ แซ่บมาก เบิ่งพี่น้อง เนี่ย ดองซีอิ๊วเนี่ยพี่น้อง สีสันนี่สวยนะคะ สีน้ำตาลอ่อนๆ ถ้าดองเป็นดองได้ เนื้อกุ้งมันจะไม่เละนะคะ เวลากัดนะพี่น้องยำเข้าไปยังกรุบๆนะคะพี่น้อง หอมแซ่บ ไม่คาวเลยนะคะ เฮ็ดน้ำดองเสร็จขัวง่า ใส่ไปกับน้ำดองพี่น้อง ตักเอาหน่วยกระเทียมโทนดองน้ำผึ้ง ดองไปพร้อม แห้งแซ่บไปอีกพี่น้อง หอมแมงวันตัวนี้ไหม เริ่มเย็นเย็น อีแม่ นั่งปอกกระเทียม อีแม่พามาจ้ะ เพิ่นปอกกระเทียมไว้แต่เฮ็ดพริกแกงน้ำยาป่ากับ พริกแกงไตปลาจ้ะ พริกแกงไตปลามื้อนี้ออกหมดเกลี้ยงเลยเด้อพี่น้องเด้อได้เฮ็ดใหม่จ้ะบ่พอขาย กระเทียมโทนนี่มันเข้ากันดีเนาะ แซลมอนมันจะหอม มันนะคะ ถ้าดองได้ที่ เนื้อแซลมอนก็ไม่เละนะคะ เนื้อมันจะเป็นแบบว่าเนื้อแน่นๆนะพี่น้อง กุ้งแน่นๆ เอา เว้ย แม่เดือนหน้านี่ หลาก็สิ34เต็มนี่เนาะ เดือนหน้ามันเกิดหลายพี่น้อง 30 กรกฎาคม หลาก็สิอายุ34 ปีเต็มแล้วท่านนี้มีลูกอยู่พี่น้อง <laughs> คือสิบ่ได้แล้วล่ะ ว่าไง แซ่บแซ่บ แซ่บ พุ่นน่ะพี่น้องเห็นบ่ อีหลาน้อยอยู่ไสล่ะเห็นบ่รถสีแดงมาแล้วเพิ่นกำลังออกมานั่น อีหลาน้อยอีหลาน้อยก็มาเฮ็ดคลิปคือกันจ้ะ เฮ็ดนำกันล่ะพี่น้อง <laughs> แซ่บพี่น้อง นัว แซ่บแซ่บ
ต่อให้
ฮะ
ฉันต่อให้
เหรอของเธอเป็นกิโลเลยนะจ๊ะ โอ้ยพี่น้องจ๋า แซ่บแซ่บ ตึกอกตึกใจแห้งจ้ะเนี่ยจ้ะพี่น้องจ๋า สำหรับวิธีดองกุ้งดองแซลมอนซีอิ๊วนะคะเฮ็ดยังไงอีหล่าเคยเฮ็ดให้พี่น้องเมืองหลายกินเด้อพี่น้องเด้ออัตราส่วนนะคะน้ำป่าสะอาดเด้อพี่น้องเด้อต้มให้มันเดือดก่อน ให้มันเดือดปุ๊บน่ะน้ำตาลทรายหรือน้ำตาลปี๊บก็ได้นะคะ เอามาเคี่ยวผสมกับน้ำนะคะให้รสออกมันน้ำหวานแล้วก็เอาน้ำปลานะคะน้ำปลาแบบ รสดีน้ำปลาหอมดีๆนะคะน้ำปลากินนงๆบ่คาวนะพี่น้องเทใส่ไปนะพี่น้องรสชาติมันจะออก หวานเค็มแล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำไปนะคะสัก1ช้อนโต๊ะหรือ2ช้อนโต๊ะก็ได้เด้อแล้วแต่ถ้าผู้ใดมักสีเข้มก็เพิ่มตามสีมันได้เด้อพี่น้องเด้อแล้วก็ทุบกระเทียมใส่เด้อค่ะเด้อแล้วก็เคี่ยวเคี่ยวเคี่ยว ให้ทุกอย่างมันเข้ากันส่งกลิ่นหอม ใส่ขิงลงไปด้วยนะคะนิดหน่อยเพื่อให้รสชาติมันหอมเวลาเฮาดองมันจังค่อยบ่คาวนะคะพี่น้องจ๋าแล้ว ก็ปล่อยให้มันเซาฮ้อนนะพี่น้องจ๋าแล้วก็เอาพวกกุ้งนะคะกุ้งก็ล้างทำความสะอาดอย่างดีเด้อพี่น้องเด้อแซลมอนเด้อเทใส่ ดองไว้นะคะแล้วก็เอา งาคั่วนะคะโรยตามเด้อไว้จะประมาณ 2-3 คืนนะคะรสชาติจะอร่อยพอดีเด้อถามว่ารสชาติที่ออกมานะคะดองซีอิ๊วอ่ะมันจะรสชาติมันจะหอมนะคะหอมซีอิ๊วหอมขิงปลายๆนะคะแล้วก็รสชาติไม่เค็มปลาแรมไม่หวานปลาแรมนะคะออกเข้มหวานนะพี่น้องพอดีพอดีกันนะคะพี่น้องจ๋าไม่ต้องคอยจะแสบเด้อนั่นล่ะผู้ใดสนใจนะคะอยากจะลองกินน้ำปลาร้าอิหล่าพากินแล้วก็กระเทียมโทนแบบในคลิปนะคะโปรโมชั่นด้วยพี่น้องเด้อโปรนี้นะคะปังตลอดนะคะออเดอร์มาบ่ตกบ่หย่อนเด้อพี่น้องเด้อโปรโมชั่นพิเศษนะคะน้ำปลาร้าอิหล่าพากิน1ขวดแล้วก็กระเทียมโทนดองน้ำผึ้งปุกเล็กนะคะ160 บาทจัดส่งฟรีสำหรับท่านที่โอนนะคะแล้วก็กระปุกใหญ่นะคะในราคา310 บาทจัดส่งฟรีสำหรับท่านที่โอนเงินเด้อผู้ใดสนใจนะคะอยากจะลองชิมน้ำปลาร้าแล้วก็กระเทียมโทนดูนะคะแบบแซ่บๆอร่อยแบบนี้นะคะก็ทักแชทมาหรือโทรมาเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ล่ะพากินไปแล้วสวัสดีจ้า